สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ CARAT and Secret แคมเปญที่ 38 ค่ะ อยู่กับดิฉันบีสุภลักษณ์มุ่งดีค่ะ วันนี้เราก็มีสร้อยข้อมือที่สีสันเรียกได้ว่า โอ้โห ไม่เคยเห็นแล้วก็แปลกใหม่แน่นอนมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ กับนี่เลยค่ะ โอ้โห เป็นกำไลข้อมือนะคะคุณผู้ชมพรีเมียมเซียมอนสีไวโอเลตค่ะ น้ำหนักของแต่ละเม็ดนะคะอยู่ที่ 75 สตางค์ค่ะ สีม่วงนี้มากันถึง 12 เม็ดด้วยกันค่ะ และเขายังมีการสับหว่างนะระหว่างสีขาวและสีม่วงค่ะ เป็นพรีเมียมเซียมอนค่ะ สีขาวนะคะ ขนาด 75 สตางค์เช่นกันค่ะ กับรูปทรงการเจียระไนแบบรูปทรงไข่หรือว่า oval cut นั่นเองค่ะ สีขาวนี้มีถึง 13 เม็ดด้วยกันค่ะ รวมพรีเมียมเซียมอนทั้งหมดนะคะถึง 25 เม็ดค่ะคุณผู้ชม กับน้ำหนักรวมนะคะ 18.75 กะรัตค่ะ กับสร้อยข้อมือรหัสนะคะ 21422 ค่ะ ราคานะคะปกติอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ แต่โปรโมชั่นพิเศษค่ะ เราให้ในราคาเพียง 5,900 บาทเท่านั้นค่ะ ดิฉันจะให้คุณผู้ชมชมตัวล็อกของสร้อยข้อมือนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นตัวล็อกแบบแม่เหล็กค่ะคุณผู้ชม ซึ่งสวมใส่ง่ายมากเพียงแค่เอาสร้อยข้อมือทั้งสองข้างมาติดกันนะคะ แม่เหล็กก็จะล็อกอัตโนมัติค่ะคุณผู้ชม ซึ่งมีความหนาแน่นนะคะคุณผู้ชมไม่หลุดง่ายอย่างแน่นอนค่ะ โอ้โห กับนี่เลยค่ะสร้อยข้อมือรหัสนะคะ 21422 ค่ะ ราคา 5,900 บาทเท่านั้นค่ะ และยังไม่พอค่ะคุณผู้ชม เรายังมีของสมนาคุณให้คุณผู้ชมค่ะ โอ้โห เห็นของสมนาคุณแล้วเรียกได้ว่าจุใจมากเลยค่ะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ เป็นแหวนโกเมนค่ะ เม็ดยอดนะคะอยู่ที่ 2 กะรัตค่ะ โอ้โห โกเมนถึง 2 กะรัตค่ะ และบ่าแหวนค่ะยังประดับด้วยพรีเมียมเซียมอนค่ะ ขนาด.5 สตางค์นะคะถึง 12 เม็ดด้วยกันค่ะ โอ้โห น้ำหนักรวมของแหวนอยู่ที่ 2.06 กะรัตค่ะ ราคาปกติของเขานะคะ 4,200 บาทค่ะ แต่เราไม่ให้คุณผู้ชมแน่นอนค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมซื้อสินค้าหลักของเราเท่านั้นนะคะ เป็นสร้อยข้อมือค่ะพรีเมียมเซียมอนที่มีสีไวโอเลตแล้วก็สีขาวนะคะ รหัส 21422 ค่ะ คุณผู้ชมได้รับฟรีเลยค่ะ กับแหวนโกเมนธรรมชาติราคา 4,200 บาท สินค้าหลักของเราแค่ 5,900 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชม ได้รับแหวนโกเมนธรรมชาตินะคะ ราคา 4,200 บาทไปฟรีๆกันเลยทีเดียวค่ะ โอ้โห คุ้มค่าขนาดนี้นะคะ จดรหัสไว้ให้ดีค่ะ 21422 นะคุณผู้ชมโทรมาสั่งจองได้ที่เบอร์ 022047567 ค่ะ หรือว่าจะ SMS มาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 4221112 ค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าความคุ้มค่าที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ สุดยอดมากๆค่ะ รายการ CARAT and Secret หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชม ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ